ก็อาจจะไม่ค่อยทราบแต่พอ
เออ
ลองเนี่ยเล้งพูดได้เลยว่าซื้อแทบทุกรายถ้ามีการ test แล้วถ้าสมมติว่าเราสามารถทำให้เขามา
อืม ได้ลองใช้นะ
test สินค้าได้แล้วเนี่ยซื้อแทบทุกรายค่ะ
อ้อ ๆ อืมเพราะว่ามันเห็น มันรู้สึกได้ มันเห็นได้กับตัวเลยว่ามัน
ค่ะอืม
เออ มันเปลี่ยน มันนุ่มมันดีขึ้นแล้วยิ่งถ้าเรา
ค่ะใช่เห็นผลเลยอืม
ถ้าเราใช้ยิ่งประจำยิ่งแบบ
ก็คือคุณภาพนี่เรารับรองอยู่แล้วค่ะอืม
อืม ค่ะ ในเรื่องของคุณภาพควบคุมนี่แทบไม่ต้องพูดถึงโรงงานผลิตมาเป็นสิบปี
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะมาตรฐานการผลิตเยอะแยะมากมายตรงนี้
ค่ะ เยอะเราก็ยังส่งไปที่ Six Sense ทั่วโลกด้วยนะคะเป็นเครือโรงแรม
ค่ะ อืม
Six Sense เครือบันยันทรีทั่วโลกเราก็ส่งด้วยแต่ว่าเป็นแบรนด์ของเป็น
อืม
House Brand ของทางโรงแรมเองค่ะเพราะเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเรามั่นใจค่ะ
House Brand อืม อืม อืม
อืม
วันนี้เนี่ย เราจะโตไปแค่ไหน มัดมุก
อืมก็
อยากจะโตไปแค่ไหน
อยากแบบว่าเหมือนมีขายเจ็ดสิบประเทศทั่วโลก <laughs> เหมือนแบบว่าแบรนด์ที่ติดตลาดแล้วของไทยต่างๆอะค่ะลักษณะนั้นอืมแต่ก็ยังต้องเดินอีกไกลค่ะอืม
ค่ะ อื ม อืมแต่ก็เดินต่อ
ค่ะอืม
นะคะวันนี้ถือว่าจากจุดแรกในการแหมเข้าไปเทสดมกลิ่น วันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเองแล้วถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จยังคะ
ค่ะ อืม ก็เป็นก้าวแรกดีกว่าค่ะเพิ่งปีที่สองเองก็ยังมีทางอีกไกลให้เดินค่ะอืม
อืม อืม อืมมีอุปสรรคมากมาย
มากมายจริงๆค่ะต้องยอมรับว่าการสร้างแบรนด์ให้ทุกคนพูดไปแล้วทุกคนอ๋อรู้จักอะไรเงี้ยยากมากยากกว่าที่คิดค่ะอืม
อืม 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 แล้วเรามีแผนการที่จะทำยังไงให้คนรู้จัก
ก็
ในเรื่องของ branding
ค่ะเรื่อง branding ก็น่าจะมีการทำโรดโชว์มากขึ้นเราก็จะมีการไปตามตึกออฟฟิศต่างๆซึ่งเป็น
ค่ะ อืม
target ลูกค้าของเราอยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็จะเริ่มประมาณปีหน้าที่เรา plan ไว้
ค่ะ
เราก็อาจจะมีการจ้าง brand ambassador ขึ้นมาเป็นของแบรนด์เราเองโดยเฉพาะอาจจะเป็นเหมือนอาจจะเป็นเซเลบหรือว่าดาราซึ่งเป็นที่รู้จัก
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะตรงนี้เราก็กำลังประชุมกันอยู่ว่าจะเป็นท่านไหน
อืม อืม
ค่ะ
ให้เข้ามาสื่อสาร
อืม ค่ะ
ตัวแบรนด์ออกไป
อืมใช่ค่ะก็ต้องตตรงกับ
นะคะ
concept เราด้วยค่ะอืม
อืมอืม วันนี้ วันนี้มัดมุกถือว่าเป็นก้าวแรก
ค่ะ
แต่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ
ก็จะพยายามก้าวต่อไป <laughs> ค่ะ
<laughs> นะคะ เจ็ดสิบ ประเทศ
ทั่วโลก <laughs> ค่ะ
ทั่วโลก อันนี้เป็นเป้าเลยนะ เจ็ดสิบประเทศแม้มันมากกว่า
เป็นเป้า
เจ็ดสิบ ได้ไหม
อืมก็ถ้ามากก็ดีสิคะ
<laughs>
<laughs> เจ็ดสิบนี่ก็เยอะแล้วนะคะ
ก็เยอะแล้วนะอ๋อ
ค่ะ
แต่ว่า ห้า ปีนะ
ก็ห้าปีตั้งไว้ประมาณนั้นค่ะอืม
ตั้งไว้อืมแล้วนอกจากผลิตภัณฑ์ความงามแล้ว ในส่วนตัวไม่อยากจะเป็นทำธุรกิจอย่างอื่นบ้างเหรอคะ
ก็เรากำลังมองเรื่องเกี่ยวกับเอ่อขนมเหมือนกันค่ะขนมเป็นเหมือนขนมถุงอะค่ะขนมที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตลักษณะนั้นนะคะก็มองไว้อันนี้คิดไว้หลายปีแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ประสบโอกาสที่จะมาทำสักที
ขนม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ทำมาจากโคลนนะอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นขนมเหมือนขนมขบเคี้ยวอะค่ะลักษณะนั้นค่ะอืมแต่ว่า
อ่าค่ะ แหม
ยังเนื่องจากเป็นคนทำอาหารไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งด้วยมั้งคะก็เลยคือมีไอเดียแต่ว่ายังทำแล้วมันยังไม่ใช่ยังไม่ถูกใจ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็ทดลองอยู่
ก็มีเราก็มีการมีทีม research อะค่ะก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะที่เขามีความชอบทางด้านนี้เขาจะมาช่วยแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
เอ่อเป็นพันธมิตรกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำ
อืม
ทดลองอะไรกันอยู่แต่ว่ายังยังไม่สำเร็จยังไม่ประทับใจเท่าไหร่อืม
อืม ค่ะตอนแรกที่เริ่มมาล้มลุกคลุกคลานมันไม่ได้ใช่ล้มลุกคลุกคลานหรอกหมายมันเป็นก้าวที่เรามี backup ดีทุกอย่างอะนะ
ค่ะอืม
ในแง่ของงานแสดงหรือในแง่ของภาครัฐอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้เข้าไปร่วม
ก็
กันตรงไหนบ้างไหมคะ
มีกรมส่งเสริมการส่งออกอันนี้คือช่วยเหลือเยอะมากค่ะก็คือเราก็เข้าไปติดต่อบอกว่าอยากส่งออกสินค้า
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ให้ข้อมูลแล้วก็ support เรื่องเอ่อการไปออกงานแสดงสินค้าต่างๆเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
support ค่าใช้จ่ายให้ด้วยอืม
อื ม
แล้วก็จะมีสสวนะคะ
ค่ะ
ชื่อเต็มรู้สึกจะเอ่อเป็นสมาคมส่งเสริมวิสาหกิจขนาดย่อมใช่ค่ะแล้วก็จะมีสมาคมสปาไทย
วิสาหกิจขนาดย่อมค่ะ ค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็จะช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีต้องฝากขอบคุณมาณที่นี้ด้วย
อืม อืมช่วยในเรื่องของข้อมูล
อืม ค่ะแล้วก็
แล้วก็
support ค่าใช้จ่ายแล้วก็อูสารพัดเลยค่ะแบบจะไปออกงานที่ไหนเนี่ยบอกเขาได้แล้วเวลามีงานเขาก็ชวนเราตลอด
อ๋อ ค่ะ อืม อืมถือว่าถือว่าการออกงานนั่นมันมีผล
ค่ะอืม มีผลเยอะมาก
เป็นกลยุทธ์ที่ดีอันหนึ่งนะอืม
ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากเป็นการเข้าถึงลูกค้าอย่างแท้จริงแล้วก็เหมือนว่าพอลูกค้าเข้ามาเดินในงานปุ๊บเนี่ยเขาก็คือสนใจอยู่แล้วเขาถึงจะมาเดินอย่างเราวางขายตามห้างเนี่ยบางทีเชียร์ลูกค้าไปลูกค้าอาจจะเหมือนไม่ได้มาซื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้เออหรือว่ามาซื้อของกินไม่ได้มาซื้ออะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบางทีเขาก็จะไม่สนใจซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าถ้าในงานแสดงสินค้าเนี่ยมาเดินแล้วเนี่ยเรียกเราเข้าแทบทุกรายเขาก็อยากทราบอยู่แล้วว่ามันคืออะไรอยากทดลองอยากอืมใช่ค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม แหมเพิ่งซื้อครีมไปเมื่อวานอ่ะก็อาจจะไม่ได้ซื้อ อืม อืม ค่ะ อืม อืม เอออ๋อ แสดงว่างานมันก็สกรีนคนมาขั้นหนึ่งละ
ค่ะใช่
ว่าคนที่มองหาผลิตภัณฑ์ไม่ประเภทใดก็ประเภทหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะอืมแล้วก็คือเราก็มีโปรโมชั่นโอ้ลดแลกแจกแถมในช่วงอ่างานแสดงสินค้าด้วยค่ะอืม
อืม ค่ะ ค่ะ ปีหนึ่งออกกี่งานคะคุณเล้ง
ไม่เยอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เป็นงานของเอ่อการส่งออกจริงๆอะค่ะจะมีงานบิ๊กตอนช่วงเดือนสี่แล้วก็ช่วงเดือนตุลานะคะปีละสองครั้ง
อืม อืม ค่ะ ปลายปีอืมค่ะ
แล้วก็จะมีงาน Thailand Best Buy ค่ะแล้วก็ปีนี้จะมีเพิ่มพิเศษเพราะว่าทางเครือ
ค่ะ
The Mall Group มาชวนเราไปออกก็จะมีงานรู้สึกจะยังไม่ได้ตั้งชื่อค่ะเป็นงานสิ้นปีนี้ของทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
The Mall Group ด้วยที่ไบเทคค่ะอืมแต่ว่าในเมืองไทยก็จะมีแค่เนี้ยค่ะจะไม่ได้ออกเยอะกว่านี้แล้วก็
อื ม อื ม ค่ะ อืมแล้วต่างต่างต่างประเทศ
ค่ะจะมีที่ฮ่องกงนะคะ Natural Product Expo แล้วก็ Cosmoprof
ค่ะ อืม อืม
ตอนนี้เราแล้วก็เราจะมีงาน Beauty World ที่ญี่ปุ่นด้วยที่เรา plan จะไปออกปีหน้าแล้วก็อีกงานหนึ่งเป็นงานเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
cosmetic เหมือนกันที่เยอรมันค่ะที่
อืม อื
plan ไว้ว่าจะไปออก
ม ค่ะงั้นคือว่าทั้งไทยและเทศว่างั้น
ค่ะอยากส่งเสริมสินค้าไทยให้เป็นที่รู้จักในตลาดโลกจริงๆอันนี้เป็นความตั้งใจ
อืมภูมิใจไหม
ถ้าสำเร็จแล้วจะภูมิใจมากค่ะ
เออแต่วันนี้ก็ก้าวไปตั้งสิบกว่าประเทศกี่ประเทศแล้วเมื่อกี้ที่นับนี่ก็เยอะแล้วนะอืม
<laughs> ก็ พอสมควรค่ะอืม
ค่ะต่างชาติเขารู้สึกว่าโอ้โหสินค้าไทยยังไงเขามีเสียงตอบรับไหม
ก็เขาชอบอยู่แล้วค่ะเขาจะชอบสินค้าไทยมากแล้วก็ชอบเอ่อกลิ่นที่เป็นสมุนไพรลักษณะนี้คือสปาไทยมีชื่อเสียงจริงๆค่ะเขาก็ทราบอยู่แล้วว่าคุณภาพสินค้าไทยประเภทนี้เนี่ยจะดีกว่าสินค้าของประเทศอื่นๆ
อืม ค่ะ อืม อื ม อื
อืม
มงั้นงั้นมันมันก็ถือว่ามันก็เอื้อเรา
ค่ะตรงนี้เป็นปัจจัยที่เอื้อมากค่ะอืม
ค่ะใช่ไหมคะในการเข้าไป เจาะในใจเขาเนี่ยง่ายขึ้นเพราะเขายอม่รับเรื่องของสมุนสมุนไพรเรื่องสินค้าไทยเรื่องธรรมชาติอีก
ค่ะใช อืม ค่ะใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่องธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ลูกค้าก็ยิ่งเดี๋ยวนี้จะเป็นไปถึงขั้นออร์แกนิกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้อ่าคือสามารถทำได้แต่ว่าราคาเนี่ยก็จะอืมคูณสามคูณสี่เลยอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
เราเลยยังไม่ไม่กล้าไปจับตรงนั้นค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ที่บอกว่าที่บอกว่าราคาคูณสามคูณสี่เนี่ยคือสำหรับออร์แกนิกเลยนะอ่าแต่ของเรามันก็ไม่ได้
ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกใช่ค่ะ ของเราเรา
มันเป็น reasonable price ถูกไหมถ้าเรียก
ขาย เราขายราคานี่สามารถซื้อได้ทุกคนค่ะพูดได้เลยอยู่ใน
ค่ะ
range ผลิตภัณฑ์ของเราที่แพงที่สุดเนี่ยไม่เกินสี่ร้อยบาทอืมืค่ะสามารถซื้อหาได้ทุกคน
อ ม อืมกับกับกับผลที่ได้รับนี่มัน
ค่ะ
ใช้ได้ไปใช้ขวดนึงใช้ได้กี่เดือนคุณเล้งคะ
สามเดือนค่ะสองถึงสามเดือนใช่ค่ะอืม
สามเดือน อืม อย่างนี้เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมค่านี้อย่างนี้ขวดเท่าไหร่คะ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ที่ สามร้อยเก้าสิบบาทสามเดือนเดือนละร้อยเดือนร้อยกว่าบาท
ค่ะร้อยกว่าบาทเองค่ะอืม
อ่าใช่ไหมคะแล้วก็บำรุงผิวเจอสารเคมีเจออะไรเยอะ
ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวที่แพงที่สุดแล้วอะค่ะก็แค่สามร้อยเก้าสิบบาทตัวอื่นอย่างอันนี้สองร้อยเก้าสิบเองค่ะอืมก็จะไม่แพงมาก
อืม อืม ค่ะ อืมแล้วที่เห็นแพคเกจจิ้ง
อ่าตัวนี้จะเป็นอ่าลูกประคบเมื่อกี้ไม่ได้แนะนำ <laughs> ส่วนใหญ่เพราะว่าจะเป็น
อะไรคะ อ๋อใช่ค่ะนิดหนึ่งอืม
ลูกค้าสปาใช้จะเป็นส่วนใหญ่อะค่ะก็คือข้างในจะเป็นลูกประคบใช่
ค่ะ อ๋อ ร้อนร้อนอย่างนี้ใช่ไหม
ร้อน ช่วยทำให้เลือดไหลหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะคะช่วยทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์มากขึ้นลดความเอ่อเครียดแล้วก็เมื่อยล้า
อืม ค่ะ อืม อืมอันนี้แบบ therapy เลยนะอืมอันนั้นล่ะคะ
อืม ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรูปประคบหน้าเป็นรูปประคบเหมือนกันแต่ประคบหน้าเวลาเราแสดงอ่าอารมณ์ทางสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะช่วยดีมาก
อ๋ออันเล็กๆหน่อยอันเล็กๆหน่อย ค่ะ อ่า ก็จะโคลน
อ่ามีโคลนเป็นส่วนผสมแล้วก็สมุนไพรสิบกว่าชนิดค่ะอืม
ส่วนผสมเหมือนกัน อ๋อโอเคค่ะแหมเมื่อกี้เราวกวกกลับมานิดนึงนะคะอ่าลืมไปแล้วนะของดีนะคะอืมของดีอ่ะคุณเล้งขาวันนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วเรื่อง
อืม ลืมไปจะได้ <laughs> ค่ะ สถานที่จำหน่ายค่ะ
ว่า อ่ายังไงแต่ว่าคุณผู้ชมอยากเข้าไปดูข้อมูลผลิตภัณฑ์น่ะ
ค่ะ
เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ไหนยังไงอืม
ค่ะใช่เว็บไซต์ของเรา มัดมุก ดอท คอม นะคะ mud dog muk dot com มัดมุก
ค่ะในนั้นมีข้อมูลอะไรมั่งคะ
เข้าไปชมได้ จะมีข้อมูลผลิตภัณฑ์ครบเลยค่ะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ อืม อ
ค่ะก็คือเข้าไปชืมได้เลยแล้วก็จะมีที่อยู่บริษัทเรานะคะแล้วก็
ม อืม ค่ะ
contact detail ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์
อืม อืม
ศูนย์แปดสาม เก้าแปดแปด ห้าเก้าหนึ่งแปด นะคะแล้วก็จะมี
อืม
อีเมล address
ค่ะ
ค่ะ เข้าไปติดต่อทางเราได้ถ้ามีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยต่างๆอะไร
อืมนะเต็มที่เลยเปิดช่องทางให้ทุกให้ทุกคนเข้าไป
ค่ะ ได้ ยินดียินดีมากเลยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าโทรมาว่าตัวนี้อะไรยังไงนี่จะแบบยินดีที่จะพูดคุยมากค่ะ
ค่ะ พูดพูด รอบที่หมื่นก็ยอมก็ยอมก็ยอมคุณเล้งขามีวันนี้ได้สองปีนี่มันต้องมี
<laughs> ยอมค่ะ
partner ที่ดีแหละ
ใช่ค่ะอันนี้ต้องแบบว่าขอขอบคุณ
อืม
partner มากๆเลย
ค่ะ
คือคุณคมศักดิ์กาญจนาวัฒน์หรือคุณเกมก็เป็นผู้สนับสนุนมาโดยตลอดในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องตั้งแต่เริ่มก่อตั้งธุรกิจ
ค่ะ อื ม อืม
เรื่องการวาง
อืม
strategy เรื่องเอ่อการไปออกโรดโชว์
อืม
การไปออกงาน exhibition อะไรต่างๆ
ค่ะ
รวมถึงทางครอบครัวแล้วก็ทางคุณลุงคุณป้า ซึ่งสนับสนุนมาโดยตลอด
ตลอดนะอืม
ค่ะ ที่โรงงานหรือว่าจะเป็นที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ลาออกจากงานประจำมาทำตรงนี้ได้
ค่ะ อ๋อแสดงว่าสนับสนุนเต็มที่
ใช่ ค่ะใช่ รวมถึงให้
อืม
ปล่อยธุรกิจทางที่บ้านให้เป็นของน้องชายให้ดูแล ก็เหมือนว่าน้องชายเขาก็ต้องรับเสียสละตรงนี้เพื่อให้เรามาทำธุรกิจของตัวเองอย่างที่เราอยากทำด้วยค่ะ
เนาะ ตรงนี้ แต่เราก็มาถูกทางไหมรู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ค่ะ รู้สึกว่าช่วงปีนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเริ่มมาถูกทางมากขึ้นจากปีแรกที่
ค่ะ อืม
อาจจะยังไม่ค่อยรู้เดินไม่ค่อยถูกแบบลองผิดลองถูกไปบ้างค่ะ
อืม ค่ะ นะก็มีหน่วยมีทั้งคนรอบข้างเพื่อนฝูงหน่วยงานอะไรต่างๆช่วยเราอืม
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงหน่วยงานทางรัฐบาลค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีส่วนในช่วยเยอะมากเลยเพราะว่าการส่งออกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะค่ะทั้งเอกสารทั้ง
อืม ค่ะ อืม
regulation อะไรต่างๆนานากว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้เนี่ย
อืม อืม
แรกๆเนี่ยต้องยอมรับว่าโทรไปคุยกับบริษัทชิปปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะอืม
<laughs> เพราะเขาพูดถึงเอกสาร ซีเอฟ
อืม
เอส เอ บีเออะไรอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 เอาแล้วเราทำไง
ก็ ถามเขาแล้วก็โทรหากรมด้วยค่ะ
โทรหากรม <laughs> อืม
แล้วก็ต้องให้เขาแนะนำเยอะเลย
ค่ะ
รวมถึงเรื่องการชำระเงินจากต่างประเทศ
ค่ะ
การให้เครดิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญ
อืม
เพราะว่า
อืม
คนที่ประกอบธุรกิจเดียวกันเนี่ยก็จะโดนเยอะบางคนก็โดนเหมือนไม่ไม่จ่ายไม่ชำระเงินให้ครบอะไรลักษณะเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อื ม
ก็ตรงนี้เนี่ยทางพันธมิตรทางธุรกิจเนี่ยก็มีส่วนช่วยเยอะ
อืม ค่ะอ๋อ
เขาก็สนับสนุนให้คำแนะนำ
นะมีวันนี้ได้ละมัดมุกนะประสบความสำเร็จในก้าวแรกละอ่ะคุณเล้งขาฝากอะไรให้กับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมหน่อยไหมอ่า
ก็อยากฝากแบรนด์มัดมุกมัดสปาอันนี้ให้
ค่ะ
อยู่ในใจของคนไทยด้วย อยากให้คนไทยหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยกันเองให้มากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าเราก็ส่วนใหญ่วัตถุดิบเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นวัตถุดิบจากเมืองไทย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ขายคนไทยเนี่ยขายราคาต่ำมากๆ คือราคาเนี่ยแบบเราแค่บวกแค่เรื่อง
อืม ซื้อหาได้อืม
ใช่ซื้อหาได้ทุกคน แล้วก็ราคาต่ำกว่าที่ต่างประเทศเยอะค่ะอันนี้พูดได้เลยว่าเราขายคนไทยด้วยกันเองเนี่ยไม่แพงเลย
อืม ค่ะ อืม อื
ค่ะ ก็อยากให้คนไทยหันมาใช้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของไทยด้วยกันมากขึ้น
ม อืมนะของดีๆแบบนี้เนาะอ่ะ
ค่ะ
อยากฝากข้อคิดอะไรให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่เริ่มทำธุรกิจไหมคะ
อืมค่ะก็ก้าวแรกก็เป็นก้าวที่ยากเสมอต้องทำการบ้านมาให้ดีนะคะต้องมีการ
ค่ะ
research สำรวจตลาดมาก่อนจะทำอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม อืม
เพราะเมื่อเราถ้าเราไม่ทำการศึกษาให้ดีเนี่ยแล้วลงลงมือทำไปแล้วเนี่ย
อืม
คือมันจะมีความเอ่อเหมือนกับสูญเสียอะไรจากเรื่องตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ค่ะก็อยากจะให้ทำ
ค่ะ อืม อืม
research กันก่อนด้วยที่จะทำอะไรต่อไป
ค่ะ แล้วก็อย่าท้อ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะก้าวต่อไปนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ก็นะคะ เต็มอิ่มกับนักธุรกิจสาวคนเก่งคนนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเล็กมากที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฝากมัดมุกไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมสินค้าไทย
สินค้าไทย
คุณภาพเยี่ยมเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ พบกันใหม่ใน KonThaiKhemKheang ครั้งหน้าค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ